สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านโยบเอ็นหมาแมวนะคะนี่ทุกท่านนะคะ นี่คือมะเขือยาวนะคะ นี่คือต้นมะเขือยาวนะคะ แต่เขายังไม่ออกมานะคะ นี่คือมะเขือยาวนะคะอ๋อเห็นแล้วนะคะนู่นน่ะนะมะเขือยาวนะคะนู่น
係啊，嗰隻而家鬼佬式嗰隻咪咯。
เห็นแล้วนะคะ
嗰邊咧就有呢個翠玉瓜，係鬼佬嗰隻啊。
นี่เห็นแล้วนะคะคือมะเขือยาวนะคะ
阿 V V 上次你買嚟嗰幾個 Century 咧，嗰邊有啊，我嗰隻。
เราก็มาเจอต้นมะเขือยาวนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ่ายทุกท่านดูนะคะ นั่นเป็นลูกกลมๆก็มีนะคะ ทุกท่านเนาะ กล้องเรามันกล้องแบบโทรศัพท์เนาะมันก็ไม่เหมือนกล้องของคนอื่นเขานะคะ นี่นะคะ นี่คือต้นมะเขือยาวนะคะ ทุกท่าน นี่คือนาข้าวนะคะ นาข้าวที่เขาปลูกไว้แล้วเขาก็ไม่เก็บเกี่ยวนะคะ มันก็สุกหมดแล้วเนาะเขาก็เอาไว้ให้นกกินนะคะ คือเขาจะ ไม่เก็บไม่เกี่ยวนะคะ ก็ปลูกให้ทุกท่านได้เดินดูเดินชมประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไว้ให้นกให้นกให้ ให้นกให้กากินนะคะนู่นนาข้าวนะคะ ที่เป็นสีอย่างนี้นะก็นาข้าวหมดนะคะ เอาไว้ให้นกกินนะคะ ทุกท่าน ต้องพูดถึงนะคะ คือแปลงฟักทองนะคะ ทุกท่านเอ้ยนะคะ เนี่ย เห็นดอกฟักทองไหมคะอ๋อดอกฟักทองนะคะ คนก็มาถ่ายรูปเอาคลิปกันนะคะทุกท่าน ทุกคนก็ต่างมี กล้องคนละอันนะคะ ถ่ายเอาคลิปกันเนาะ นี่คือแปลงฟักทองนะคะ โน่นนะคะให้ไปทุกท่านดูด้วยนะคะ แปลงฟักทองนะคะ แล้วก็ให้ดูนะคะ โอ้โห นี่เราให้ดูดอกนี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะทุกท่านนี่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 เห็นไหม นี่ เราเจอแล้วนะคะ เห็นไหม สวยมากเลย เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากนะคะ นี่ลูกกำลังจะออกมานะคะทุกท่าน
啊，唔係啊，翠玉瓜。唔係呢隻都誒，呢隻都未係。圓咕碌嘅喎，呢個。
นี่นะคะทุกท่าน นี่คือ ฟักทองนะคะ ทุกท่าน แต่ข้างในเนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วนะ เห็นแล้วนะ สีเหลืองๆนู่นนะ
唔係我啊，我冇㗎。
ทุกคนก็ต่างมีกล้องนะคะ แล้วก็ถ่ายเอาคนละนิดคนละหน่อยนะคะ นู่นกำลังออกนะคะนู่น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  เห็นไหม ทุกท่านเห็นไหมนะคะนู่นเห็นไหม โน่นนะคะ ข้างในเราเป็นลูกใหญ่ๆนะคะ นอนอยู่โน่นนะคะอืม นี่เขา นี่นะคะ เขาก็จะถามว่าจะซื้อเอาไหม เขาขายด้วยนะคะทุกท่าน ถ้าใครจะซื้อก็ซื้อเด้อเขาบอกนะคะ แล้วก็เขาก็อ่าจะขาย เขาก็จะขายกันสดๆร้อนๆเลยนะทุกท่านแบบ เอามาจากสวนเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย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  เนี่ยนี่นี่เห็นไหม นี่คือหลามกวนค่ะ มันมีหลายแบบนะคะ นี่เขาพันธุ์ของอ่าต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่พันธุ์ของฮ่องกงนะคะ เป็นของพันธุ์ พวกฝรั่งฝรั่งอะไรประมาณนี้นะคะทุกท่าน นี่ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟักทองนะคะ เป็นอ่าชอหยกกว้านะ เรารู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะคะ มันมีหลายแบบนะคะ ถ้าใครจะเอาเขาก็หน้าเดินถือถุงมาแล้วนะคะ สีเหลืองก็มีนะคะโน่นนะคะโน่น
有幾大個啊？
เนี่ยนะคะ โอ้โหเนี่ย นี่มันแตกแล้วนะคะเนี่ย นี่คือชอหยกกว้าที่มัน มันไม่ใช่ฟักทองนะ เป็นชอหยกกวานะคะ เราก็ไม่รู้เรียกอะไรเนาะ เพราะมันแก่แล้วเนาะ มันก็แตกออกนะคะ ก็รีบถามว่าจะเอาซื้อไหม อ่านะคะโน่นหลวงปู่เขาก็ไปจัดแล้วนะคะโน่น นั่นนะคะ ไปเดินดูแล้วนะคะทุกท่าน
係啊，我都咁講啊，唔好俾佢落啊，真係。係啦，難落啊嘛。
นั่นนะคะ เขาก็เดินเข้าไปซื้อแล้วนะคะ โอ้สีเหลืองก็มีนะคะทุกท่านเอ้ยเนี่ยดูใกล้ๆเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมนี่ เราก็รีบขายนะคะ ถ้าไม่ขายมันก็เสียนะคะ น่าจะขายแบบถูกๆนะนู่นสีเขียวๆก็มีนะ รีบขายก็จะได้เอาไม่เสียนะคะทุกท่าน แล้วก็ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะช่วยกำลังใจให้อบมาแมวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ